ดาวเคราะห์ชุมนุม Planetary Junction เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้บ่อยแค่ไหนเนาะ ซึ่งไม่ได้บ่อยเลย เรามาฟังรายละเอียดกันเลยครับ ไปชมกันเลย
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของดาวเคราะห์ชุมนุมนะครับ ดาวเคราะห์ชุมนุมหรือ Planetary Conjunction นะ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อย อ่า เราเรียกว่า Conjunction นะสำหรับการที่ดาวมาร่วมกันนะ มากตั้งแต่ สอง ดวงขึ้นไปเนาะ เช่นดาวภาพนี้เนาะเป็นภาพดวงจันทร์แล้วก็มา Conjunction ร่วมกับดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์นะครับ ซึ่งอันนี้ปรากฏการณ์ที่จัดว่าหาได้ยากนะ ทีนี้เออเราก็จะมาเล่าบทความเก่าเนาะ ซึ่งเป็นบทความเรื่องดาวเคราะห์ชุมนุมในเว็บไซต์ของสมาคมดาราศาสตร์ ซึ่งเอ่อเราจะกล่าวถึงคำว่า planetary grouping ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ตั้งแต่ สาม ดวงขึ้นไปมา กันบนท้องฟ้าเมื่อมองจากพื้นโลกเนาะ ซึ่งในแต่ละรอบก็ไม่เหมือนกันเนาะ มันจะมีเอ่อคำศัพท์ก็คือดาวเคราะห์ชุมนุมสาม สี่ หรือห้าดวง คือปกติสองดวงมาเจอกันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ว่าแบบไอการที่มาเจอกันเป็นแบบ combo set แบบสาม สี่ ห้าดวงเนี่ย เกิดขึ้นได้ยากมากๆไว้นะจากจากในข้อมูลเว็บไซต์ของสมาคมเนี่ย ก็มีปรากฏการณ์ที่ดาวเคราะห์ชุมนุมสามดวงในใกล้ๆกันมาเจอกันเนี่ย ก็มีอยู่เป็นระยะระยะนะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะอย่างเช่น ยกตัวอย่างก็คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด มีดาวพุธ ดาวพฤหัสบดี แล้วดาวศุกร์มาใกล้ๆกันเนาะ ซึ่งเป็นช่วงเวลา ตอนเช้ามืดเนาะ ถ้ามีใครได้สังเกตห่างกันประมาณ สี่ องศา สามดวงก็ว่าเกิดขึ้นได้ยากและรอบต่อไปก็จะเป็นพุธ อังคาร แล้วก็เสาร์ ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบหก นะ แต่ทีนี้ เอ่อ ถ้าเกิดอันนี้เราก็ลองคำนวณว่าถ้าเกิดเป็น สี่ ดวงล่ะ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คือ โอ้ ต้องปี สองพันหนึ่งร้อย เลยเนาะ ก็คืออังคาร พุธ พฤหัส แล้วก็เสาร์เนาะ จะเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลย แต่ทีนี้ก็คือจะมีปรากฏการณ์ที่ดาวเคราะห์สว่างที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าทั้งห้าดวงมาเจอกันในระยะ สิบ องศาเนี่ย เกิดขึ้นได้ยากมากเลย เป็นรอบพันปีเลยเนาะ กว่าจะเจอกันทีนึง ซึ่ง เอ่อ ข่าวดีก็คือในช่วงชีวิตเราเนี่ยอาจจะยังมีโอกาสพอลุ้นจะได้เห็นนะ ก็คือวันที่ แปด กันยายน สองพันสี่สิบ นะ ก็ สองพันสี่สิบ ก็คือเป็นปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ อ่า ในวันที่ แปด กันยายนเนี่ย ก็จะมีดาวเคียงเดือนกันประมาณ หกเจ็ด ดวงเลยตรงนี้เนี่ยเนาะ ก็คือตั้งแต่ดวงจันทร์ ดาวพุธ ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวศุกร์ ดาวอังคารเนาะ แต่เกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยนะ การที่จะมาใกล้กันอย่างนี้เนี่ย ยากมากๆเลยนะครับ ซึ่ง เอ่อ ดาวเคราะห์ชุมนุมเนี่ย มันก็เกิดจากการที่ดาวเคราะห์มาเจอกัน เอ่อ โดยมุมมองจากโลกนั่นเองนะ แต่ว่า อันนี้เขาก็มีคำนวณไว้ว่า เอยตอน อย่างตอนเดือน ห้า พฤษภาคมปี สองพัน เนาะ ที่ตอนนั้นดาวเคราะห์ชุมนุม เอ่อ แต่ว่าก็คือมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มาประกอบด้วยก็เลยไม่มีใครมองเห็นเนาะ เพราะว่าแสงอาทิตย์กลบหมด แต่ก็มาชุมนุมกันใน ตอนปี สองพัน ก็จะเป็นข่าวช่วงหนึ่งเนาะ ในตอนนั้น ซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตของเราอะไรนะครับ เนื่องจากว่าแรงโน้มถ่วงมันน้อยมากๆเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็มาดูได้ในเว็บไซต์ของสมาคมนะดาวเคราะห์ในปี สองห้าหกสี่ เนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพของการแสดงดาวเคราะห์โคจรในแต่ละช่วงปีเนาะ ซึ่งก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์อะไรมาโคจร ตัดกันไปตัดกันมาแบบนี้นะครับ อ่า ซึ่ง อย่างเช่นสมมุติว่าไอการที่มันดาวเคราะห์มันมาเจอกันเนี่ย เราก็สามารถดูจากแผนภูมินี้ได้ เช่นตรงจุดนี้เนาะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ดาวศุกร์กับดาวอังคารเจอกันตอนช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆ แต่ว่าถ้าดูละเอียดก็ต้องไปดูในแอปพลิเคชันอีกทีนึงเนาะ หรือว่าอาจอย่างเช่นยกตัวอย่าง ก็อาจจะเป็นจุดตรงนี้เนาะ อังคารกับพุธเจอกันเนาะ ในช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนฝั่งเช้ามืดนะ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นหัวค่ำ ฝั่งด้านขวาเป็นเช้ามืดเนาะ ก็มาศึกษาเพิ่มเติมในนี้ได้ แล้วก็จะมีเขียนกลุ่มดาวตรงที่มันเจอกันด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองให้ทุกๆท่านไปดูปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ชุมนุมในจาก simulation กันเลยนะครับ ครับสำหรับมุมมองของเอ่อดาวเคราะห์ชุมนุมเนี่ยจริงๆเป็นเพียงแค่มุมมองเมื่อมองจากโลกเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เป็นมุมมองจริงๆบนท้องฟ้าจริงๆมันอยู่ห่างกันมากเลยนะครับอ่าเรายกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าเราลองเดินทางไปยังอ่าดาวอย่างเช่นดวงอาทิตย์นะแล้วมองย้อนกลับมาเนี่ยในปรากฏการณ์นี้มันจะเป็นยังไงเนาะอ้าวเราลองดูกันเลยนี่นะในช่วงวันที่เกิดปรากฏการณ์เนี่ยเห็นไหมว่าเป็นอย่างนี้นะอ่าพอมองไปปุ๊บก็คืออันนี้โลกจะอยู่ฝั่งเห็นจะเห็นไหมครับว่าดาวเคราะห์อยู่ฝั่งนู้นเยอะๆเลยดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธเนาะแต่ว่าโลกเนี่ยเขามาอ้อมอยู่ฝั่งตรงนี้เนาะก็เลยเห็นแค่ดาวตรงเนี้ยมันมามันมาอยู่ในแนวเดียวกันแบบนี้นั่นเองนะซึ่งมันเป็นเรื่องค่อนข้างจะบังเอิญนะครับแล้วก็ไม่ได้ว่าสัมพันธ์กับเอ่อว่าแรงโน้มถ่วงจะทำลายโลกเราอะไรอย่างนี้นะครับผมครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพดาวเคราะห์ชุมนุมที่น่าจะสวยมากๆเลยนะครับ ในวันที่เอ่อแปดกันยายน สองพันสี่สิบ เนาะ หรือ สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็คือจะมีดาวเคราะห์ชุมนุมกันทั้งหมด โอ้โห ห้าดวงพร้อมแถมดวงจันทร์ด้วยเนาะ แต่ไม่มีดวงอาทิตย์มากวนใจในการสังเกตครั้งนี้นะ ก็จะเห็นว่ามีดวงจันทร์นะ ดวงจันทร์เสี้ยว แล้วก็มีดาวพุธตรงนี้เนาะ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์นะ ก็มาจ๊ะเอ๋กันตรงนี้ แล้วก็มีดาวสไปก้าอยู่ทางด้านบนเนาะ เป็นดาวสว่าง อันนี้ปี สองพันสี่สิบ ก็อย่าลืมมารอชมกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็จะมี เราจะลองย้อนไปตอนปี สองพัน ที่ตอนนั้นเป็นนะครับ สองพัน เนี่ยดาวชุมนุมมันชุมนุมใกล้กันขนาดไหนเนาะ ไอตอนวันที่ห้า ห้าพฤษภาคมนะ อ่า ห้า พฤษภาคม อันนี้ก็คือเราก็ย้อนขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จะเห็นว่าเห็นว่ามีดาวดาวเคราะห์ชุมนุม คือหมายความว่ามีดวงอาทิตย์อยู่ด้วย แล้วก็มีดวงจันทร์อยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็ อ่า ถ้าไล่ไปตามตามวันก็อังคารอยู่ตรงนี้เนาะ พุธ อ่า พฤหัสบดี แล้วก็อันนี้ศุกร์นะครับ แล้วก็เสาร์ ก็จะเห็นว่าอันนี้ดาวเคราะห์ชุมนุม แต่ว่าเนื่องจากมีดวงอาทิตย์อยู่ เราก็เลยมองไม่เห็นนั่นเอง ส่วนใหญ่ดาวเคราะห์ชุมนุมที่เราอยากจะดูเนี่ย ก็มักจะเป็นดาวเคราะห์ชุมนุมแบบที่อาจจะไม่ได้สมาชิกครบแบบนี้นะ แต่ว่า เชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะเคยเคยได้ดูเนาะ นั่นก็คือเอ่อพระจันทร์ยิ้มเมื่อปี สองพันแปด นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาลอง simulation ดู อันนี้เป็นภาพดาวดาวเคราะห์ชุมนุมที่ เอ่อใครใครใครหลายๆคนอาจจะพอจำได้นะ สวยมากๆเลยก็คือเป็นพระจันทร์ยิ้มเนาะ มีดาวพฤหัสบดีอยู่ทางด้านขวา ดาวศุกร์ แล้วก็ดวงจันทร์ตรงนี้เนาะ ก็เห็นเป็นรูปพระจันทร์ยิ้ม นะครับ ซึ่งก็สวยมากๆเลยเวลามองบนท้องฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ชุมนุมหรือว่าดวงจันทร์มาเยี่ยมชมกับดาวเคราะห์ที่สวยมากๆเลยเนาะ ไม่ได้เกิดเกิดขึ้นได้ง่ายๆในจังหวะนี้ พระจันทร์ยิ้มเนี่ยคือส่วนใหญ่ต้องเป็นดาวเคราะห์ที่สว่าง แล้วก็ดวงจันทร์มาอยู่ในตำแหน่งด้านล่างพอดี แล้วก็ดาวเคราะห์ต้องมาอยู่ในตำแหน่งใกล้ๆกันเนาะ ซึ่งมันเกิดขึ้นยากมากๆเลยนะครับ เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการ simulation เรื่องของ อ่าดาวเคราะห์ แล้วก็ เรื่องของดวงจันทร์ที่จะมาเกี่ยวข้องในเรื่องดาวเคราะห์ชุมนุมนะครับ เอาล่ะ เราย้อนกลับมาตรงปัจจุบันดีกว่า ทีนี้อย่างปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ชุมนุมในปัจจุบันเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เราจะเห็นเห็นอะไรได้บ้างเนาะ เราก็เดี๋ยวเราลองพาดูเนาะ อันนี้ทุกท่านก็จะเห็นตรงนี้คือดาวอังคารและนี่คือดาวศุกร์เนาะ แปลว่าเดี๋ยวดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเขาก็จะต้องเคลื่อนที่มาเจอกันเนาะ อ่า เราค่อยๆขยับไปอย่างช้าๆเนาะ นี่ เห็นไหมว่าดาวศุกร์ก็จะเดินไปข้างหน้า แล้วก็สุดท้ายก็จะต้องไปเจอกับดาว อังคารจนได้นะครับ อ่าอย่างเช่นวันนี้อันนี้เป็นประมาณวันที่ สิบสอง กรกฎาคมเนาะ ก็จะมีดวง ดวงจันทร์อยู่ทางด้านขวา นะครับ ดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นดาวเคราะห์ชุมนุมแบบเล็กๆนะ อาจจะไม่ใช่เหมือนพระจันทร์ยิ้มครั้งก่อนๆ แต่ว่าก็รอชมกันได้นะครับ วัน จันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในช่วงหัวค่ำประมาณทุ่มครึ่ง อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในตัวอย่างของปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ชุมนุมแบบย่อมๆนะ ซึ่งอาจจะเป็นแค่ดูโอเนาะ ไม่ใช่เป็นดาวเคราะห์ดูโอ ไม่ได้เป็นแบบทริโอแบบที่เป็นสามดวงสี่ดวงห้าดวงแบบที่เราโชว์ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ก็อย่าลืมรอชมปรากฏการณ์ในแต่ละครั้งแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ